ใช่ไหมฮะ So we still missing one person on stage, right? ไหนทุกคนลองตะโกนเรียกเสียงเขาหน่อยได้ไหม ถ้าเกิดว่าเสียงดังยังไม่พอเนี่ย เขาจะยังไม่ออกมานะครับ โอเค So on that count 3, 2, 1 and you shout out the name BAS โอเค 3 2 1 พูดคำว่า BAS พร้อมๆกันนะฮะ เรียกน้องหน่อย 3 2 1 3 2 1 3 2 1 เอา BAS ออกมาเลย
ฮัลโหลพี่พร้อมแล้ว พร้อมแล้วพี่
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีเป็นทางการนะฮะ สวัสดีครับ โอ้ไปเปลี่ยนชุดมาด้วย
นิดนึงครับเมื่อกี้หายใจค่อนข้างไม่ค่อยสะดวก
<laughs> แต่ตอนนี้สบายขึ้นแล้วใช่ไหม โอเค ข้างล่างเป็นอะไรกันครับ
อะไรข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
ฮะ คือแค่น้องบาสเนี่ยเปลี่ยนเป็นเสื้อยืดกรี๊ดกันขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ถ้าเกิดวันหนึ่งใส่เสื้อครอปขึ้นมาทำยังไงเนี่ย
น่าจะไม่ได้
น่าจะไม่ได้ <laughs> อ่ะ คุยกับบาสก่อนเลยดีกว่านะครับ วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศของเราเนี่ยแฟนๆมากันเยอะมากเลย คือพี่ได้ข่าวว่าเปิดรอบแรกปั๊บเนี่ย10 นาทีโซเอาเลยใช่ไหมฮะ แล้วก็มีการเปิดรอบ2เพิ่มเลย รู้สึกไงบ้างครับบาส
ครับก็ดีใจมากๆครับไม่คิดว่าจะมีวันที่ <laughs> บัตรหมดไวขนาดนี้ครับ
10 นาทีเลยเนาะ
ครับ
ตื่นเต้นไหมดีใจไหมครับ
ตื่นเต้นและดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่า photobook ที่มีการถ่ายไปเนี่ย บาสก็เป็นคนช่วยออกไอเดียด้วย แล้วก็อยู่เบื้องหลังด้วยนะฮะ
ครับ
เล่าบรรยากาศเนี่ยว่าในการทำงานกว่าจะออกมาเป็น photobook เล่มนี้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างฮะ
จริงๆแล้วเริ่มต้นจากคือ ผมอยากได้คือผมเป็นคนชอบอะไรเก่าๆครับ ก็เลยอยากให้โทนมันเป็นวินเทจแล้วก็
อ๋อ
มันก็จะมีในหลายลุคก็จะมีความเป็นศิลปินด้วยมีความเป็นนักแสดงนายแบบอะไรคือผสมไปในนั้นให้แบบลงตัวออกมาในแต่ละลุคครับ
แล้วเรามีส่วนช่วย create look ต่างๆด้วยไหมฮะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรประมาณนี้
จริงๆทุกลุคเลย
หรอ
<laughs> ก็ช่วยดูครับ ว่าต้องการอะไรอยากให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าเกิดพี่อยากจะให้เลือกสักหนึ่งลุคที่เป็นลุคโปรดที่สุดในเรื่องนี้อยากจะเลือกลุคไหนดี
เออ
เป็นแนวไหนแนวไหน
คิดว่าไงฮะคิดว่าไงครับ
ตอนนี้เริ่มไม่สามัคคีกันแล้วเริ่มเสียงแตกกันแล้วข้างล่าง
ถ้า ครับ ถ้าชอบที่สุดสำหรับผมคือ ที่อยู่ตรงหน้าปกเลยครับที่เป็นลุคดาว
อันไหนชูขึ้นมาหน่อยทุกคนชูขึ้นมาหน่อยชูขึ้นมานิดนึงชูขึ้นมาหน่อย ให้เห็นซิ ไหน ไหน นี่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 เป็นรูปดาวทำไมต้องเป็นลุคนี้ด้วย
เพราะว่าผมรู้สึกว่า เราอยากเป็นดาวดวงหนึ่งให้กับทุกคนนะครับ
โอ้ โอ้
จริงๆครับ ก็คือตอนแรกหน้าปกไม่ใช่แบบนี้เลยครับ
อ่าฮะ
แต่ผมรู้สึกว่าเออถ้ามันเป็นดาวแล้วก็เป็นดวงตาผมที่มองทุกคนอยู่
อืม อืม
ก็อยากให้รู้ว่ามีผมอะคอยมองทุกคนอยู่เสมอ
โอ้โห
ไม่ใช่แค่ทุกคนมองผมอยู่อย่างเดียวนะครับ
โอ้โหได้ไหมครับได้ไหมฮะได้เนาะโอเคแล้วก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมี photobook เล่มพิเศษด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
อันนั้นจะเป็น
มัน เป็นยังไงนะฮะเล่มนี้
มันจะเป็นฟิล์มล้วนเลยครับ
อ่า
คือ อันที่ทุกคนเห็นน่าจะเป็นดิจิตอล
อ่า
ถ่ายกันในสตูอะไรครับแต่อันนี้จะเป็นกล้องฟิล์ม
ครับ อืม
ที่ผมชอบความ mood ความเกณฑ์ของกล้องฟิล์มแบบบรรยากาศของความเป็นฟิล์มอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอยากให้ทุกคนได้รับ
อ่า
special แบบนี้ไป เพราะว่าจริงๆแล้วคือผมมาได้ inspire มาจาก หนังสือการเดินทางของวงควีนนะครับ แล้วเขาถ่ายเบื้องหลังไว้หมดเลย ตั้งแต่แบบไปเที่ยวสวนสนุกไปทำอะไรมาคือผมมองปุ๊บแล้วผมรู้สึกว่าเออเหมือนผมได้แบบไปเที่ยวกับเขาเลย
อืม เออ
ทีนี้ผมก็อยากให้ทุกคนได้แบบเหมือนใกล้ชิดกับผมในทั้งหลังบ้านและหน้าบ้านครับ
ก็คือจะเห็นขั้นตอนต่างๆด้วยเบื้องหลังด้วยอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นรูปฟิล์มทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือมันคือเป็น photobook ฟิล์ม special นะครับแล้วบอกเลยว่ามีแค่ทุกคนที่อยู่ที่นี้เท่านั้นนะครับ400 สิทธิ์ที่จะได้จับจองแล้วก็เป็นเจ้าของ photobook ฟิล์ม special เล่มนี้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีอีเมลเนี่ยส่งเข้าไปนะครับจะมีลิงก์ให้กรอกก็สามารถกรอกแล้วก็ซื้อได้เลยนะครับแล้วก็จะมีรูปบรรยากาศงานในวันนี้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจจะเห็นรูปของแต่ละคนทุกคนอยู่ในเล่มนั้นด้วยนะครับต้องรีบไปหาซื้อแล้วก็จับจองกันหลังจากที่ได้อีเมลไปต้องเช็คอีเมลกันด้วย
พอบอกว่าแต่ละคนจะได้อยู่ในเล่มนี่ขึ้นหน้ากันใหญ่เลยนะ เริ่มถือแปรงมาขึ้นหน้ากันเลย
อ่ะแปรงมานะครับรองพื้นต้องลงนิดนึง
หยอกหยอก
อ่ะ
แซวครับ
นี่ก็เป็นความพิเศษที่เตรียมไปให้นะครับ Alright, so girls, so we have a very special gift from BAS today, alright? We have a photo book film special. We're gonna send email to you and there's a link you can put your name on. You can purchase that photo book film special. It's only for all of you who's here today. Only 400 people that will receive this link, okay? So you can purchase on the link on your email. เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาไปกิจกรรมต่อไปดีกว่านะฮะคือเมื่อกี้พี่บอกทุกคนไปแล้วว่าวันนี้กิจกรรมเราแน่นมากๆต่อไปเราจะมาเล่นเกมกันเลยดีกว่า
ครับ ครับ
เอาไหมฮะ
เอาเลยครับ
พร้อมเลยนะฮะ
พร้อมครับ
โอเคข้างล่างพร้อมไหมฮะ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยนะครับเกมนี้มีชื่อว่ารอดหรือร่วง จะรอดหรือว่าเดี๋ยวบ้าขยับขึ้นหน้านิดนึง
ไม่น่ารอดนะ